เมื่อมีโอกาสฟังเสียง ธรรม จากผู้แบ่งปันเรื่องดอกโสนกับดอกไม้เนี่ยค่ะ ขอแบ่งปันในความเข้าใจคุณค่าของประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เรียกว่าอดีตอะค่ะ จะเกิดประโยชน์เมื่อ ในขณะที่เรากำลังมองเห็นอะไร ก็คือมองเห็นดอกไม้สีเขียวและสีเหลืองที่มีสมบัติมีสีคล้ายกันกับดอกโสน ปัญญาโยงย้อนสะท้อนความจริง ในลักษณะที่ไม่ เปรียบเทียบ ว่าดอกโสนดีกว่าดอกไม้ มันเป็นความเข้าใจความจริงอ่ะมันอยู่ที่เราปรับเอาสมมุติ มาเป็นประโยชน์ในแต่ละ สถานที่เวลานั้นเรื่องราวนั้น ต่างหาก จิตของเราที่อยู่ในสภาวะของความเป็นกลาง อยู่ในสถานะที่จิตเราเติบโตพอที่จะเห็นคุณค่าของทุกอย่าง สร้างพลังตื่นให้กับเราเห็นความชัดเจนในการใช้ชีวิตของตัวเองลดการเปรียบเทียบ ลดอัตตามานะทิฐิ หรือความไม่รู้ต่างๆ จากการที่เราเอาของจริงของเรามาเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็แบ่งปันให้กับผู้ที่ใฝ่ที่จะฝึกในการเจริญสติปัญญาที่เรามีอยู่แล้วเพียงแต่นำมาพัฒนาให้เกิดคุณค่าเพิ่มก็เหมือนดอกโสน ที่เอามาเพิ่มคุณค่าถ้าเราไม่เอาประโยชน์จากดอกโสน การเวลาเปลี่ยนไปดอกโสนก็ไม่สามารถที่จะ เพิ่มคุณค่าของตัวมันเอง เช่นกันที่ท่านบอกว่าสะท้อนมาเป็นเรื่องตัวของท่านเอง ในการที่จะ เทียบกับ ดอกโสนว่าแล้วเราล่ะ มีคุณค่าต่อ สมมุติโลกอื่นที่เราไปเกี่ยวข้องในลักษณะไหน เป็นการใส่ใจที่จะเห็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านร่วมกันในการใช้ชีวิต ขอโอกาสแบ่งปันต่อยอดในเรื่องดอกโสนนะคะค่ะธรรมสวัสดีค่ะ